อ๋อเปิดพามาออก พาเดินชมที่วัดป่าหนองบัวหมู่20พาชมธรรมชาติที่วัดป่าหนองบัว พาชมบรรยากาศ วัดป่าหนองบัวหมู่20กุดสุมยโสธรอ๋อมีไอ้แตก3ตัวด้วยนะ ชมบรรยากาศ แบบบ้านเฮา ที่วัดป่าหนองบัว ชมบรรยากาศสวยงาม ยังไม่ได้ขึ้นเขา พาชม ธรรมชาติที่วัดไปก่อน ทักทายทุกท่าน ทักทายทุกท่านตอนเช้า บรรยากาศสวยงามที่วัดป่าหนองบัวก่อน บรรยากาศแบบบ้านเฮา อ๋อ ชมบรรยากาศสวยงาม ป่าไม้สวยแถวนี้ ป่าสาเก่า พื้นที่ป่าสาเก่า เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีผีแล้ว ผีก็ไม่มี มีแต่พระ บรรยากาศแบบบ้านเฮาสักกัน ชมบรรยากาศที่วัดป่าหนองบัว อ๋ออันนั้นออกก็รายงานตัวตน เปิดค่าการมองเห็น ชมบรรยากาศ สวยงาม ที่วัดป่าหนองบัวหมู่20กุดสุมยโสธร บรรยากาศแบบสบายๆที่วัดป่าหนองบัว เดินชมธรรมชาติตอนเช้าๆ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆ บรรยากาศตอนเช้าๆหลังฝนไม่ตก เห็ดก็ยังไม่ออก เห็ดปวกก็ยังไม่ออกอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ถึงจะออก บรรยากาศสบายๆที่วัดป่าหนองบัว มาทักทายทุกท่านตอนเช้าๆ ขอให้สุขภาพดีมีความสุข ไม่เจ็บไม่จน มีเงินมีทองไหลมาเทมา อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงเป็นของท่านทุกท่านทุกคน สาธุ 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 เจริญพร